สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ วันนี้แม่ขาวสิพาชมสวนเด้อค่ะ <laughs> เป็นหมากนาวค่ะ นาวที่ปลูกอยู่ข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ถืกฝนก็ทรงดกทรงตรงอยู่พี่น้อง จ้ะ ก็ดกเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกค่ะ ก็เอาเศษ เปียกผลไม้พวกเศษ เปียกหมากนัด ที่เรากิน เปียกผลไม้ที่เรากินแล้วมาใส่เหง้าใส่ต้นเพิ่นจะปลูกเป็นปลูกแบบคล้ายๆกับปลูกใส่กระถางใส่ท่อเด้อค่ะ แต่ว่า พี่น้องเบิ่งมันดกความดกของเขา ก็พอได้กินค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ หกเจ็ดต้นนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็เหลือหลายอยู่ ปีนี้ทรงจับหลายค่ะ ก็ปลูกตั้งแต่ตอนปลูกบ้านใหม่ๆพู้นแหละ ก็ได้กิน รู้สึกว่าปลูกได้2 ปีก็ได้กินหน่วยค่ะ เราก็ได้กินแล้วค่ะ มันก็ดีกว่าไปซื้อเพิ่นค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ จ้ะ ดกขนาดเลยจ้ะ ต้นนี้ดก อยู่ต่ำๆค่ะ พู้นดกคักขนาดเลย จ้ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกอข่าเด้อค่ะพี่น้อง เป็นข่าใหญ่ค่ะ ข่ากินหน่อกินหัวค่ะ อันนี้เราถอนสามารถ ข่าอันนี้นี่เราสามารถเอา ถอนหน่ออ่อนไปต้มได้ค่ะ อันนี้เป็นดอกข่าค่ะ อันนี้ทรงแก่แล้ว บ่ กินบ่แซ่บ บ่แซ่บเท่าอันนี้ อันนี้นี่แซ่บค่ะพี่น้อง ลวกก็แซ่บ หรือว่ากินดิบๆก็แซ่บค่ะ ดอกข่านี่ รอบบ้านก็จะมีจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มีข่า มีตะไคร้ค่ะ ก็ตะไคร้ก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ มีข่า กะเพราค่ะ ถืกฝนเพิ่นกำลังงามค่ะ อันนี้นี่เป็นต้นกระท้อนเด้อค่ะพี่น้อง เป็นต้นกระท้อน แม่ขาวก็เลยบ่ตัดถิ่มดอก สิเอาไว้ให้เขาใหญ่ขึ้นมาค่ะ จะได้กินหน่วยนะ เป็นกระท้อน เป็นกระท้อนพันธุ์ กระท้อนเขาเอิ้นอิหยังเกาะ พันธุ์หยัง พันธุ์กระท้อนฝ้ายติ กินแซ่บอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่นี่ก็บ่งามปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่า ส่วนต่อมานี่ก็เป็นสะระแหน่อีกคือเก่าค่ะ หอมเปรย์ค่ะ ในกระถางนี่ก็เป็นหอมเปรย์ค่ะ หอมเปรย์ อันนี้ก็ดกอยู่ พี่น้องเห็นหน่วยเขาบ่พุ้นน่ะ ดกเด้อจ้ะ ส่วนเบิ่งต่อไปอีกบัดนี้ ต่อไปก็เป็น นี่เป็นดอกอัญชัน อัญชันนี่แม่ขาวตั้งใจปลูกเด้อค่ะ ตั้งใจเอาอันในเพิ่นมาหว่านให้มันเพิ่นขึ้น เพื่อที่ว่าสิได้ไป ยามอยากกินขนมข้าวต้มจั่งซี้ก็ เพื่อสิได้เก็บไปเฮ็ดนั่นนะค่ะ ก็เป็นต้นยอค่ะ ขาวจะให้เบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแคค่ะ จะตาย ส่วนอันงามๆนั่นคือหมอนค่ะ เป็นหมอนกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวสั้นคลิปนี้แม่ขาวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้แหละจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ